420 450 อ๋อเหลือโหตัวใหญ่มาก
มาค่ะ วันนี้จะพาไปเดินเที่ยวนะคะ ที่ตลาดเทิดไทต้นตาลนะคะ ที่โคราชค่ะ เป็นตลาดสดที่ใหญ่ที่สุดในโซนภาคอีสานนะคะ ข้างหน้ามีเซเว่นด้วยนะคะอ้อใครที่อยากจะกินกาแฟนะคะ ด้านหน้าตรงติดถนนใหญ่ จะมีร้านกาแฟอินทนนท์ด้วยนะคะ หรืออยากจะกินชานมไข่มุก ก็จะมีชานมไข่มุกอยู่ด้านหน้าเหมือนกันนะคะ ตู้ ATM ก็อยู่ด้านหน้านะคะไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปทัวร์ไปกันเลย
ใหญ่มาก เดี๋ยวจะพาไปดูตรงโซนผลไม้แล้วก็จุดไฮไลท์ก็จะเป็นพวกอาหารทะเล อาหารทะเล โอ้โห ใหญ่จริง มีพวกขายพวกของอาหารแห้งอะไรอย่างเงี้ยมีจะพาไปชมตลาดผลไม้ จะมาซื้อแบบเป็นพวกของให้ลูกค้าค่ะ หรือว่าแบบให้ผู้ใหญ่อะไรเงี้ย จะซื้อเป็นแบบตะกร้าผลไม้เป็นชุดเลย อันเนี้ยตลาดผลไม้ใหญ่มาก เนี่ยคุณแม่ชอบมาซื้อร้านนี้ ร้านนี้ แล้วก็จะมีอีกร้านหนึ่งร้านที่อยู่ข้างหลังนะแบบทุเรียนเขาอร่อยมาก เนี่ยดูสิ เนี่ย ถ้าเต็งซื้อเป็นลังใช่ไหมมันลังละ120 120 บาทองุ่นลังเท่าไหร่อ่ะพี่
340จ้ะ
340
ต้องไหมคะพี่เลือกดูได้เลยค่ะ
ถ้าเป็นโลอ่ะก็เดินเข้าไปข้างในได้นะคะ ข้างในของเยอะนะคะ อันนี้แม่จะพาเลาะด้านข้าง ร้านพี่เขาทุเรียนอร่อยเนี่ยร้านพี่คนนี้ทุเรียนอร่อย นี่หมดหน้าทุเรียนแล้วนี่เป็นโซนอาหารทะเลจ้า โซนอาหารทะเลตรงนี้เลย ให้ดูผลไม้ก่อน ตรงนี้ก็มี นี่เลยโซนอาหารทะเลนะคะ ตลาดทะเลกุ้งป่า ปกติจะอยู่ตรงด้านหน้าไอ้ตรงที่เป็นตลาดเนื้อหมูไก่อะค่ะ อันนี้เขาจะมาอยู่โซนด้านหลังแล้ว โอ้ ใหญ่มากทำใหม่ ตลาดทำใหม่ ตอนแรกโซนนี้จะเป็นโซนผัก อันนี้เขาทำใหม่ ตัวเบลเลอร์เลย
420
450อ๋อเหลือ
420
420 ใหญ่กว่าเดิมอีก หอยตัวใหญ่มาก หอยนางรม ตรงนี้ก็จะเป็นโซนผัก อ๋อมีไอ้นี่ด้วย ปูตัวใหญ่มาก จะมาอุดหนุนผักยาย ปกติโซนผักจะอยู่ตรงนี้ จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ จะมาซื้อของยายประจำ กำละ5 บาท 10 บาท แต่แกไปอยู่ตรงไหนเราไม่รู้ <laughs> อันนี้เขาขายเป็นแบบ เป็นถุงเลยนะ เป็นแบบพวกขายส่งอะค่ะ ขายส่งแล้วก็ จะมีเป็นแบบแยกขายก็มี เป็นแบบแยกขายก็มี เจ้าประจำอยู่ไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอแล้ว อันนี้ตลาดเพิ่งทำใหม่นะคะ แล้วก็เพิ่งมาครั้งแรก เอ้ยไม่ใช่ คือแบบเพิ่งมาที่ตรงตลาดทำใหม่อะครั้งแรกนะคะ สวยเลย 10 บาท 10 บาท โลละ30อันนี้กำเท่าไหร่คะเนี่ย
10 บาทจ้า
อ๋อ ลืมบอกมันจะมีเสื้อผ้าโซนเสื้อผ้ามือสองด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปตรงเสื้อผ้ามือสอง อันนี้ ปลากุ้ง อันนี้เลือกได้เลย เขาก็จะน็อกน้ำแข็งให้นะ พามาซื้อมะพร้าวก่อน ไม่รู้ว่าเจ้าเดียวกันกับเจ้าที่เคยซื้อไหม
ไม่ใช่ ก็เอาอันนี้ใส่ไว้กลุ่ม
อันนี้ลูกเท่าไหร่คะ
ลูก20ค่ะ ไม่มีหรอก
เอาเนื้อพอดีกินอ่ะพี่เนื้อไม่แข็ง
กี่ลูกคะ
ไม่แข็งแล้วก็ไม่อ่อน
เอากี่ลูกคะ
3 ลูก 50ไหมหรือว่าลูกละ
โอ้ไม่ได้ค่ะพี่
ไม่ได้ใช่ <laughs> ร้านเดียวกันกับพี่ผู้ชายไหมที่อยู่ข้างในอ่ะ
คนไหน
ผู้ชายพี่ผู้ชายก็จะอยู่ข้างในตรงนู้นอ่ะเจ้าเดียวเลยตรงนั้นอ่ะ
ใช่ <laughs> เพราะหนูย้ายขึ้นมาแล้ว
ร้านเดียวกันไหม อ๋อย้ายมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถึงว่าหาไม่เจอ
ตอนก่อนอันนี้จะเสร็จเขาให้ไปอยู่ตรงนู้น อยู่นู้น 2 เดือนค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ย้ายขึ้นมา
เอา3 ลูกค่ะ
ค้าประจำเนาะ มา 50
จ้า นั่นเห็นไหมล่ะ <laughs> ตามมานะเนี่ย
ค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวเอาอันนี้ได้น้ำตาลมะพร้าว
บางคนก็บ่นนะหาหนูไม่เจอก็ด่าก็มี
เออเหรอด่าด้วย
ใช่อะไรนักหนา
<laughs> เออจริงๆเขาย้ายบ่อยจริงๆทำไมก็ถึงย้ายบ่อยจังเลยอ่ะ
ใช่มึงเลิกย้ายได้แล้วนะ
เออ
มาด่ะ
แต่ว่าทำแบบนี้ก็ดีเนาะมันดูเป็นสัดส่วนดีเนาะ
ใช่ค่ะเขาก็จะปรับไปเรื่อยๆเอาอันนี้เอาไหม
อืม ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงผ้าที่เต็งเห็นเป็นขาวๆว่าโรงผ้าหมดเลยนะ จะพาเข้าไปดูข้างใน ร้านแรกนะคะ เกง35 บาท อันนี้น่าจะเป็นมือหนึ่งนะ แก้วกางเกง35 บาท อันนี้เสื้อ35 บาท นี่จะเป็นมือสอง20 บาท 20 บาท อย่า20 บาทดู ผ้าแบบดี20 บาท ถูกเลือกกันจนแบบ <laughs> เลือกจนเป็นลมอ่ะ ดีนะถ้าช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงแบบหน้าหนาวเนาะ อากาศมันก็ไม่ร้อน เลือกเสื้อผ้าได้สบาย เกงยีน80 บาท นี่เสื้อแขนยาว เสื้อแขนยาวก็มีนะคะ เข้าหน้าหนาวพอดี100 บาท20 บาทเธอ10 บาทอีกแล้ว10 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 บาทอีกแล้ว ก็จะประมาณนี้ มันต้องเลือกดีๆอ่ะ 10 บาท 10 บาท โอ้โซนฝั่งนี้10 บาทหมดเลยเนี่ย10 บาทเธอดู10 บาท จื้อ เสื้อขนมิง50ขนมิง50ก็คือเลือกจนตาลายแบบ เลือกไปเถอะ นี่ สำหรับใครที่ชอบโทนสีขาว35 บาท ก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันมาเลือกมันมีทุกสไตล์นั่นแหละเต็ง มาเลือกเลย10 บาท อุ้ย ดูดิ ชุดแสกอ่ะ เนี่ยกระโปรงยาวเนี่ย10 บาทอ่ะ10 บาทเอง ซีทรู กระโปรงด้วย เนี่ย ชุดกระโปรง10 บาทชุดแสก10 บาทเธอชุดแสก10 บาท <laughs> ฉันเจอของถูกแล้วดู นี่10 บาท ถูกจังเลย10 บาทเหมือนกัน อันเนี้ย ยังมีป้ายอยู่เลยนะ ของอะไรของจีน งานจีน10 บาท ใส่ทำงานได้เลย เฮ้ยเธอกางเกงยีน10 บาท เฟรียวเฟรียวเฟียวเฟรียว โอ้ สมัยเป็นสาวแม่ก็ใส่ได้อยู่จ้า ตอนนี้ลูกสามก็ไม่ได้แล้วจ้ะ จากไซส์ S เป็นไซส์ L ไปแล้วมั้งตอนนี้ เยอะมาก หมวก 35 บาท น่ารักนะ 35 บาท ชุดกระโปรง 35 บาท โอ้ย โอ้ย 35 บาท เสื้อแขนยาว 85 บาท งานดีมาก ผ้าแบบ หนาตัวหนาเลยอะ เฮ้ยอันนี้ยาวมาก ไอติมไผ่ทอง <laughs> แฟนชอบกิน อร่อยเขาทำอร่อย